แด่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  ปิดหน้าปิดหน้า พ่นเลยพ่นเลย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ พามาดูรถอัดฟางบ้างวันนี้ โอ้ช่างเจเกียร์ใหญ่เลย นะครับ วันนี้ของก็มาส่งละ ลูกปืน ลูกปืนตู้ครับเนี่ย 213
จะเปี้ยเลย
ลูกปืนตู้ เปลี่ยนใหม่สีครับ สีจริงครับ
นี่
สีจริง
ตักน้ำพ่อหน่อยเด้อ
นี่ก็สีครับ
ตักน้ำพ่อหน่อย เปล่า ตักน้ำให้พ่อฝั่งนู้นน่ะ ตักน้ำ
เราช่างเจทำรถอัดฟางนะครับ วันนี้
โอ้ยน้อยน้อยน้อย
ที่นั่งตัดลงเมื่อคืนครับ นู่นไว้นู่นเลย นู่นนะครับ
ไปไหนจ๊ะ ไปไหน จ๊ะ
เชื่อมนะ โอ้โอเคเลยเจ๋วเลย ใส่ตรงนี้แหละเสมอนี่เลย นี่แหละ ไปจับให้ช่างเจเชื่อมครับ
แล้วให้ย่าตรวจโควิดยัง
ดูดไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่ดูหรอก
มีที่ถามไหม
นี่แหละ
ไปย่าตรวจเลย
อาจ จะมีนิดนึง อาจจะตึ๊ดๆนิดนึง
ดูดนะ
ไม่ดูหรอก
เดี๋ยวใช่ไหมนะ
จะได้รู้ป้าเอ้ยเห็นไหมเนี่ย
เซียวเตอร์
รับตาก็ตัวเทวิต
เปล่าเดี๋ยวพ่อไปเอาเราก่อนนะพ่อเอาไปเร็วเร็วไปเดี๋ยว
เดี๋ยวได้เจ็บตาเหมือนแม่นะ
เดี๋ยว
ได้ไหมอ่ะเชื่อม
ขอ
ตรงนี้อีกนั่นแหละตรงนั้นเอาเลย
เนี่ย
โอ้ชัดเจ๋วเลยพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวจะต่อเหล็กแผ่นนะครับเย้ ทางนี้ก็ต่อเหล็กแผ่นจากข้างในนะครับ มาถึงประมาณนี้นะครับ
ยังไม่ได้จบโควิดแล้วเราเรียกน้องเลย
ประมาณนี้แล้วก็ทำตัวฟักฟางตรงนี้
ไปให้ย่าตรวจไป
แล้วก็ขาเขี่ยครับ
เนี่ยเสียงไปแล้วไปให้ย่าตรวจดูเลยแม่พรุ่งนี้ย่าเอามายามาให้
ตัวนี้ก็นิวฮอลแลนด์นะครับ
เฮ้ย
นิวฮอลแลนด์ 276
พรุ่งนี้จะได้ให้ย่าเอายามาให้
รุ่นนี้ถอดคอถอดอะไรถอดง่ายครับ คอก็จะตัดนะฮะ คอก็จะตัดมาสั้นๆประมาณนี้นะครับ
ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้
แล้วก็โซ่คอก็ตัดเหมือนกันครับ ย้ายใหม่ เพราะว่า แต่ก่อนคออยู่นั่นนะครับ เราย้ายมาทางนี้แล้วคอมันก็จะยาว ไปข้างหน้าเยอะ ก็ตัดคอย่นเข้ามา
ติดขนาดนี้เขาน่าจะให้ไป ตรวจน่าจะไปเอ็กซเรย์ด้วยแหละ
ก็ทำตัวฟักฟางตรงนี้ด้วยให้ฟางเข้า แจ๋วเลยครับพี่น้อง FC กว่าจะคิดสูตรได้นี่
ก็หนูไม่กินข้าวมันก็ลดอยู่แล้ว
หมดไปหลายนะ
อย่าไปพาน้อง
<laughs> หมดไปเป็นแสนเหมือนกันนะค่าวิชาเนาะ
ก็น้องไม่ยอมกินข้าวไงให้กินข้าวไม่ได้
เฉพาะคันนี้ตอนไปลองอัดหมดอยู่ที่
กินโง่
50,000 60,000 นะครับแก้หน้างาน
ไปตรวจโควิดนี่ทำเนียนแล้ว
ครับผม ใช่ครับแก้หน้างานเพราะว่า มันมีใบมีดก็ 3,500มีสายพานมอเล่ลูกปืนนี่หมดเยอะครับแล้วก็พวก
ไปเต้นให้แม่ดูก่อนลูก อย่า แม่ไม่ใส่
เหล็กที่เสริม
จะแก้คอ
ครับในค่าน้ำมันที่ ตอนเราลองตอนเราอะไรเยอะครับ หมดเยอะ หมด
โอ้ย
5-6 หมื่น ว่าไม่ถึงก็ถึงครับหมดเยอะมากขาเขี่ยนี่หมด ตัวละเท่าไหร่ตัวละ950 บาท หมด
แม่บอกแม่ย่า
4-5 ตัว เพราะว่าเวลามันเขี่ยไปโดนตัวนั้นนะฟางมันยังไงไม่รู้อะบอกไม่ถูก
นี่เต้า ขาฝั่งนี้มันชัดมากเลยฝั่งนู้นไอ้ตัว
ก็แก้ นะครับวันนี้ก็พามาดูนะครับ
อย่าไปเล่นตรงนั้นเดินทางนั้นหกใส่ ตีหกใส่อย่าไปโดนสายสีของแม่สิงพาน้องมานี่มา เต้า หนูชอบเดินไปนะเน่เต้า
เชื่อมยึด โอ้แสดงกกกากกกากแล้วแค่นั้นนะ ระปดปันอี
ก็มันไม่ช่วยเราบุญเรา
เสียงเจ้าเจ้าเลย
จ้า ไม่เลยบอกให้ไปจบ
แบบนี้
จ้า
ตู้
จ้าจ้า
มันก็เหมือนกันครับตู้จะตู้นิวฮอลแลนด์ตู้ไหนก็
จ้า
ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายครับแต่ว่า ถ้าตู้อื่นก็คุณภาพก็จะดีกว่าที่ชุด ตัวฝั่งนั้นครับตัว เฟืองตัวโซ่ ถ้ารุ่นนี้ก็เป็นโซ่ มันก็จะ หลุดง่ายหรือหย่อนง่าย เดี๋ยวถ้าเราทำฐานให้แข็งแรงดีๆเดี๋ยวผมก็จะแก้ฐานใหม่ทางนู้น เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ชุดนี้ถอดออกแล้วเป็นชุดตัวถ่วง เพราะว่า
ตรวจ
นี่ครับ
น้องมาตรวจให้หน่อย
ฝาครอบตัวนี้มันแตกครับน้ำมันมันรั่วครับเนี่ย ซีลนะครับฝามันจะมีซีลใส่อย่างนี้ ซีลใส่เข้าไปนี่ครับ
ไม่เจ็บหรอก
แย่ไปเป็นยาวเหมือน
กินแหวนครับแหวนมันก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วมันก็กิ
ไอตั้งนาน
นฝาตัวเนี้ยก็ต้องแก้ใหม่นะครับตอนนี้ จัดให้ลูกค้าถ้า ลูกค้าซื้อไปก็ได้ของดีนะ จะทำให้ใหม่ ชุดนี้เปลี่ยนซีลใหม่เติมน้ำมันเฟือง ใหม่ชุดโซ่ โซ่นี้ที่มันหย่อนเป็นเพราะว่าขาตัวนี้นะครับ
แย่ปั๊บแปะรับ
เนี่ยชุดเนี้ยมันหักเนี่ยที่ผมยันไว้ตอนหน้างาน
เป็นโล
เดี๋ยวก็จะตัด
ไม่เย่แรงมันใหญ่เลย
เสริมเหล็กหนา
รู้เลยดูแม่เอง
แล้วก็ขยับมาหลังใหม่ให้มันตรงครับโซ่ก็จะตึง
ไม่เย่จมูกจะไปไหนเขาก็ไม่ให้ไปด้วย
โซ่ก็จะได้ตึงนะครับ ชุดมัดนี่ไม่มีปัญหานะครับ ชุดมัดนี่อย่างดีเลยครับชุดมัด ส่วนตู้นี้ อันนี้ก็แหวนหลุดหายนี่ผมจะพามาดูจุดบอด ตรงไหนบอดบ้างอะไรบ้างผมก็ บอกหมดเลยครับไม่กัก
ไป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 ให้ย่าตรวจไปอย่าให้แม่พูดหลายรอบ
ตู้นี้ ก็เดี๋ยวจะเอาแหวนมาใส่ตรงนี้
แม่ไปแล้วยังไม่ตรวจแม่จะตีเลย
มดกันนิดเดียว
ตัวสภาพดีครับตู้ สภาพดีแหละตู้นี้
กั้นหายใจไว้อะหลับตากั้นหายใจไว้
ก็มีเสริม
ไม่อะไร ไม่ได้เจ็บเลยแย่ไปน้ำคลิปต่อ
ไปพี่อิงไปดูตูนไป
ส่วนชุดมะน้ำมะออยที่ตอนเราไปลองอัดนะครับ
เอาหันไปดู
ว่ามีปัญหาที่ว่าฝุ่นจะเข้าไป
อิงรอน้องด้วยอิง
ตันข้างใน ผมก็นี่ครับ
เรียกพี่อิงพี่อิงรอน้องด้วยพี่อิง
เหมือนกับคันเล็กครับ เอาตะแกรงกันฝุ่นมาใส่เลยเดี๋ยวตะแกรงกันฝุ่นมาใส่นะครับ แล้วก็จะได้เอา ฝาครอบ
อย่าวิ่งหนีน้อง
มาใส่เหมือนเดิม ก็จะดูสวยงามเหมือนเดิมครับ
เอ
ตอนนี้
เอ
ชุดข้างในก็ เจ๋วครับไม่มีอะไรมากครับ เครื่องก็ปกติปั๊ม
วิ่งเลยวิ่ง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 
ท่อโอเคครับทุกอย่าง สวยงามมากตอนนี้
เองกูน้องคุณ
ก็ ทำถาดที่ยืนตรงนี้ ใหม่ ถาดที่ยืนนะครับ
ผมยืมหมอย
ช็อตข้างก็ตัวเดิมครับ บรรจุฟางก็ได้ประมาณ 35-40 ก้อนครับคันนี้ ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปานกลาง ถ้าเราต่อข้างหลังหน่อยก็ได้เยอะครับประมาณ 50-60 ก้อน นี่พามารีวิวคร่าวๆนะครับคันนี้ ทำเสร็จก็จะขายเหมือนกันครับคันนี้ ทำเสร็จก็ขายนะครับคันนี้เดี๋ยวแก้งานเสร็จเช็คเสร็จ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับ ดูนะครับเนี่ย โซ่ก็สวยครับ โซ่ก็สวยอยู่ครับ ใบแท็กครับใบแท็กใหม่หมดครับ ใหม่หมดสองข้างนะครับใบแท็ก ตอนนั้นก็เหมือนกันนะครับ
น้องสบายกว่าเขาไม่รู้เขา
ใบก็75 เซนครับ เดี๋ยวเช็คใหม่เก็บสีให้ใหม่ครับคันนี้
ข้าวมันบอก
ครับด้านบนครับ เดี๋ยวชุดนี้ก็ แก้ใหม่ครับเดี๋ยวแก้ทำให้ใหม่ดีๆเลยครับชุดนี้
มันมาอีกแล้วเขียวมันมาอีกแล้ว
ให้ใช้งานยาวๆแล้ว
ไม่ต้องมา
ชุดมัดก็
เออ
นี่ครับ
ดูมา
เปลี่ยนใหม่ๆครับชุดมัด เฟืองอย่างดีเลยครับ
สีมันนี้มาสีไหม
ใช้ดีครับอันนี้มัด ไม่มีเสียครับตัวนี้ชุดมัดนี่ดีครับ ตอนซื้อมาเจ้าของเก่าก็ซ่อมหมดไป 5-6 หมื่นครับชุดนี้
หมดพอดีเลย
แจ๋วเลย
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
แล้วก็ไปตรงไหน
โชว์ดิ โชว์ตรงไหนดิโชว์ตรงไหนน้องก่อน
ไปไปไป
เออไม่เกี่ยวพ่นสีอยู่
ครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ
พ่นสีอยู่
ยกลงเมื่อคืนนะครับใช้รอกยกลงเลย สายพานขาดไปเส้นหนึ่ง นี่ให้เขาพ่น สีรถเกี่ยวก่อนเราก็มาทำคันนี้นะครับ
หมูหมูหมูนั่งไปกับแม่มันหมู
คันนี้ก็งานแก้ก็ไม่ได้มากมายครับ
มา ไม่ไป
ไม่ไป
ทำไปเรื่อยๆครับ โอ้เด็กน้อย
โอ้
แฮมแฮม นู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  <laughs> ตัวป่วน โอ้ความแม่นยำเหรอช่าง แจ๋วแล้ว อันนั้นใบมีดอันเก่าเนาะ ตัวนู้น ใบมีดเก่าใบมีดใหม่อยู่ข้างในเนาะ
อันใหม่เปลี่ยนตัวเดียว
อันใหม่อยู่ข้างใน ใบมีดเก่าแต่ใบมีดใหม่มีแล้วนะครับใบมีด ไปซื้อของนะใช่ไหม
ก็ขายเป็นคู่
เขาขายเป็นคู่นี่เจอที่ร้านเขาแบ่งขายอันเดียวบอก 3,500 ครับ
ให้มาอันเดียวบอก3,500
นั่นแหละ
ไปซื้อรอบหลัง
เขาบอกใบละ 3,000เขาว่ะ พอแต่ว่าวันหลังไปจ่ายเขาอีก500เขาก็ให้มาอีกใบหนึ่งก็ขายเป็นคู่คู่ละ 3,500 นั่นแหละ เกือบขาดทุนแล้วคนซื้อนี่เรานี่ ดีนะครับที่เขาจำได้ <laughs> ตัวนี้เป็นอะไรแบบกระบอกเดียวเนาะ อันนี้กระบอกเดียว ไวครับยกไวลงไวคันนี้ วิ่งไวด้วยครับตัวนี้ วิ่งไว3เพลา มอเตอร์ก็อีตัน
ไม่ต้องสับ เจ้าสับหรือเปล่าเจ้า
สับไหม ไอโฟน
ลุงเข้ามา